พระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวี ศรีหริภุญชัย
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำพูน มุ่งมั่นขับเคลื่อนองค์กร สู่การเป็นองค์กรคุณธรรม โดยยึดหลักคำสอนทางศาสนา เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและการทำงาน เคารพและเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ เป็นแนวทางในการครองตน ครองคน ครองงาน โดยขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำพูน พร้อมใจกันขับเคลื่อนสู่องค์กรคุณธรรม เพื่อสังคมมีความสุขที่ยั่งยืน
เริ่มต้นด้วยการประชุมสร้างการรับรู้ เข้าใจ และความตระหนัก ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม โดยการสำรวจความคิดเห็น ความต้องการ ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ นำไปสู่การจัดทำแผนงาน โครงการ และกิจกรรมที่สอดคล้องตามความจำเป็น และบริบทเชิงพื้นที่ พร้อมประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน เพื่อก้าวสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมอย่างแท้จริง จากแนวทางดังกล่าว ได้มีการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมพอสังเขป ดังนี้ ด้านพอเพียง ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ และนำผลผลิตมาแบ่งปัน เหลือขาย เพิ่มรายได้ในครัวเรือน ส่งเสริมการออม เพื่อวางรากฐานที่มั่นคง ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพทุกวันพุธของสัปดาห์ เพื่อกายและใจที่แข็งแรง ส่งเสริมการใช้ถุงผ้า ปิ่นโต กล่องใส่อาหาร แทนการใช้ถุงพลาสติก เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย และลดภาวะโลกร้อน ด้านวินัย เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ แยกขยะและเศษอาหาร เพื่อลดปริมาณขยะและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มาปฏิบัติงานตรงต่อเวลา และทำตามกฎระเบียบราชการอย่างเคร่งครัด ด้านสุจริต ประกาศเจตนารมณ์เป็นองค์กรสุจริต และมีนโยบายไม่รับของขวัญของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy กำกับการปฏิบัติงานของบุคลากรทุกคน ยึดการทำงานตามกฎ ระเบียบ ที่ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เช่น จัดกิจกรรมให้บุคลากรเข้าวัดฟังธรรมอยู่เนืองๆ ปลูกฝังให้บุคลากรทำดี ทำได้ ทำทันที รณรงค์ให้บุคลากรและบุคคลทั่วไป ไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยสุจริต ด้านจิตอาสา ร่วมบริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย เช่น น้ำท่วม ไฟไหม้ น้ำป่าไหลหลาก และจัดกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อยู่เนืองๆ การจัดกิจกรรมจิตอาสา และการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ ด้านกตัญญู ส่งเสริมให้บุคลากรสำนึกรัก เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ วันสำคัญทางศาสนา และประเพณีท้องถิ่น ส่งเสริมให้บุคลากรมีความกตัญญูแก่ผู้มีพระคุณเช่น การรดน้ำดำหัว การเข้าร่วมทำประโยชน์ในฐานะศิษย์เก่าของสถาบันการศึกษา เทศกาลสงกรานต์ หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย การแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมือง เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และส่งเสริมรายได้ให้กับท้องถิ่น ทั้งนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำพูน ได้เผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยมีหน่วยงานที่มาศึกษาดูงาน อาทิ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิจิตร ซึ่งนับเป็นโอกาสอันดีในการร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์การขับเคลื่อนองค์กร ทั้งในด้านแนวคิด วิธีปฏิบัติ และบทเรียนที่ได้จากการดำเนินงานในพื้นที่ต่อไป ทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ และแนวทางที่สามารถนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของจังหวัดลำพูน ทั้งนี้เพื่อร่วมกันพัฒนาหน่วยงานให้เป็นองค์กรคุณธรรมอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน นอกจากนี้ได้มีการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ โดยยกย่อง เชิดชู ผู้ที่มีคุณธรรม หรือทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ เช่น รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่นของจังหวัดลำพูน และรางวัลคนดีศรีสธจ.
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำพูน เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาเป็นองค์กรคุณธรรม องค์กรคุณภาพ บูรณาการการทำงานจากเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา เพื่อเด็กและเยาวชนเติบใหญ่เป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป
ลำพูนไม่ลำพัง รวมพลังเพื่อลำพูน เย้